ก็ขอธรรมสวัสดีทุกท่าน สำหรับวันนี้ธรรมสวัสดีมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเคยหลังจากที่ห่างหายไปจาก เวทีห่างหายไปจาก การสื่อสารการเผยแพร่ธรรมะความคิดเห็นปรัชญาวิสัยทัศน์ ผ่านระบบออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น TikTok หรือแม้กระทั่งผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ผ่านเพจตลอดถึงผ่านเว็บไซต์ โดยเฉพาะในนามของศูนย์วิจัยธรรมศึกษาโครงการธรรมศึกษาสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม วันนี้ ธรรมสวัสดีมาเจอกับทุกท่านจะได้นำสิ่งละอันพันละน้อยโดยเฉพาะ เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นต่างๆมานำเสนอกันแต่ก่อนอื่นในนามของ ศูนย์วิจัยธรรมศึกษาโครงการธรรมศึกษาสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามก็ขอ ประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมว่าในปีพุทธศักราช 2568 นี้เราก็จะยังมีการเรียนการสอนการศึกษาธรรมศึกษาชั้นตรีโทและเอก ระดับประถมระดับมัธยมและก็อุดมศึกษาเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งมูลนิธิ การศึกษาการอบรม การสัมมนาต่างๆระดับชาตินานาชาติเราก็จะยังขับเคลื่อนกันต่อไปฉะนั้นก็ฝาก ประชาชนฝากทุกท่านที่สนใจกิจกรรมของ ศูนย์วิจัยธรรมศึกษาโครงการธรรมศึกษาสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตาราม ได้โปรดติดตามได้โปรด ดู ตามสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆที่ทาง ศูนย์วิจัยธรรมศึกษาก็จะได้ประชาสัมพันธ์เป็นระยะเป็นระยะ ฉะนั้น ในปีนี้ทุกท่านที่ ยังสนใจโครงการธรรมศึกษาหรือกิจกรรมงานวิชาการการเผยแพร่ผลงานวิชาการระดับชาตินานาชาติทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็ยังมี การดำเนินการกันต่อไปพร้อมทั้งกิจกรรมใหม่ๆในรอบปี 68 นี้เราก็ยังมีอยู่ ทุกท่านครับเวลาเราพูดถึงปรากฏการณ์ต่างๆในสังคมนั้นไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ของตัวเราเอง ตัวคนรอบข้างหรือแม้แต่สังคมโดยรวม ถ้าเรามองในกรอบของธรรมะถ้าเรามองในกรอบของหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราสามารถที่จะนำมาเป็นแง่คิดเราสามารถที่จะนำมาเป็นหลักการเพื่อที่จะเป็นคติเป็น หลักคำสอนเตือนใจของเราได้ วันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอมาชวนคิดชวนคุยกับทุกท่านกับเรื่องง่ายๆแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องง่ายนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทางผู้พูดเอง ได้นำเสนอในประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง ความดีเพราะว่าสืบเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวกับผมเองได้มีโอกาสไป สอบวิทยานิพนธ์หรือว่าไปสอบงานวิจัย ปรากฏว่าในงานวิจัยชิ้นนั้นก็ได้มีการพูดคุยได้มีการ ดีเบตกันในประเด็นเกี่ยวข้องกับความดีในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคนดีว่าเป็นอย่างไร ฉะนั้นในวันนี้รายการธรรมสวัสดีก็จะได้โอกาสพูดคุยกับทุกท่านในประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องคนดี เกี่ยวข้องกับความดีที่ผู้พูดเองได้มีโอกาสไป เป็นกรรมการสอบเป็นกรรมการให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะงานวิจัยในชิ้นดังกล่าว ในงานวิจัยหรือว่าในผลงานวิชาการดังกล่าวได้พูดถึงคนดีได้พูดถึงความดี ไว้อยู่3ประการดังนี้ ประการที่1ในงานวิจัยดังกล่าวได้พูดถึงว่า เวลาเราจะพูดถึงว่า ความดีคืออะไรคนดีเป็นอย่างไรในงานวิจัยดังกล่าวได้ระบุว่า คำว่าคนดีคำว่าคนดีนั้นหรือว่าคำว่าความดีนั้น เป็นเรื่องส่วนบุคคลก็คือหมายความว่า เวลาแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็น มี คำนิยามหรือว่า มีความเข้าใจมีความรู้เกี่ยวข้องกับความดีเป็นอย่างไรก็จะใช้ความดีที่เป็นข้อคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นการตัดสินฉะนั้นเวลา ที่เราไปเจอใครหรือว่าเวลาเราไปขอความคิดเห็นจากใครถ้าเราถามว่าความดีคืออะไรคนดีเป็นอย่างไรเราก็จะได้เห็นคนที่เราไปถามนั้นก็จะบอกว่าคนดีเป็นแบบนี้ความดีเป็นแบบนี้อันนั้นก็คือแสดงให้เห็นว่าเป็นลักษณะหรือเป็นความหมายของคนดีประการที่หนึ่ง ทางภาษาวิชาการเราเรียกกันว่าเป็นความดีหรือเป็นความดี ในเชิงอัตวิสัยหรือเป็น subjective นั่นเองก็คือขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีความรู้คนคนนั้นมีความคิดเห็นเป็นประการไร ฉะนั้นถ้าเรามองจากกรอบนี้ เราจะเห็นภาพเลยว่าถ้าเรามีกัลยาณมิตรถ้าเราอยู่ในสังคมหรือเราอยู่ใน พื้นที่ดีๆเวลาเรามีข้อคิดเห็นเรามีคำถามเกี่ยวข้องกับว่าคนดีเป็นอย่างไรความดีเป็นอย่างไรถ้าคนที่พูดคุยกับเรานั้นเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ที่มีความคิดเห็นเป็นกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่อบรมศึกษามาเป็นอย่างดีเราก็จะสามารถได้ความคิดเห็นได้ความรู้เกี่ยวข้องกับความดี นั้นเป็นไปได้ ฉะนั้นในงานวิจัยในผลงานวิชาการดังกล่าวจึงระบุไว้ชัดเจนครับว่า คำว่าคนดีคำว่าความดีนั้นขึ้นอยู่กับว่า เราหรือใครก็แล้วแต่ที่เราไปปรึกษานั้นมีความรู้มีการสะสมมีความเข้าใจเรื่องความดีเรื่องคนดีเป็นอย่างไรถ้าเขามีความรู้เขามีข้อคิดเห็นประการอะไรเกี่ยวข้องกับความดีคนดีเขาก็จะตัดสินไปแบบนั้นเช่นกรณีเขามองว่าคนดีก็คือคนที่ให้ทานฉะนั้นมันก็อาจจะมีแนวโน้มว่าการที่เราไม่ให้ทานหรือเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นตามนั้นก็อาจจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นคนไม่ดีได้ฉะนั้นก็ในเกณฑ์เรื่องนี้ก็น่าสนใจ ส่วนประการที่สองก็คือ ความดีหรือคนดีนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่า คุณจะนิยามหรือคุณจะมีความรู้เป็นอย่างไรแต่หลักการหรือเกณฑ์ที่มันเป็นสากลว่าอย่างไรก็จะตัดสินไปตามนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆในกรณีทางปรัชญาเราเรียก การคิดหรือข้อคิดเห็นประการนี้ เป็นวัตถุวิสัยหรือเป็น objective เป็นปรวิสัยก็ได้นะครับคือทำไมจึงพูดอย่างนั้น ก็คือหมายความว่า เวลาเรา พูดถึงว่าความดีคืออะไรคนดีเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าสมมุติว่า เราจะวินิจฉัยในเกณฑ์เรื่องนี้นะครับ ความถูกต้องมันก็ขึ้นอยู่กับว่า แล้ว โดยคนส่วนใหญ่ หรือว่าโดยหลักสากลว่าอย่างไรเราก็จะตัดสินแบบนั้นเช่นในที่ใดที่หนึ่งหรือในหลักการใดหลักการหนึ่งหรือคนทั่วไป ยึดถือเป็นประการไหนเราก็จะถือว่าประการนั้นเป็นประการที่ <coughs> ถูกต้องขออภัยครับ ฉะนั้นความดีหรือคนดีในประการที่สองนี้เราจึงมองในเชิงปรวิสัยหรือ objective ซึ่งเป็นเรื่องของเกณฑ์ที่เป็นสากลหรือคนส่วนใหญ่ว่าอย่างไร ส่วนประการที่สาม คนดีหรือความดีนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องว่า ใครหรือใครบางคนหรือเราเองก็แล้วแต่คิดอย่างไรหรือเกณฑ์สากลหรือคนส่วนใหญ่ว่าอย่างไรขึ้นอยู่กับประเด็นเดียวก็คือว่า ความดีหรือคนดีนั้นถ้าเราจะวินิจฉัยว่าเป็นอย่างไรนั้นก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับบริบทแวดล้อม เราจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่เกณฑ์จะว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าบริบทแวดล้อมไม่ได้เอื้อแบบนั้นคำตอบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นเราเรียกกันว่าวิธีการวินิจฉัยความดีหรือคนดีแบบนี้เขาเรียกว่า สัมพัทธะหรือว่าสัมพัทธนิยม ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขขึ้นอยู่กับประเด็นว่าเราจะ วินิจฉัยเป็นประการไรฉะนั้น ในภาพรวมที่ผมเองตัวอาตมาภาพเองสะท้อนจาก งานวิจัยสะท้อนจากบทเรียน ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ในสังคมตัวเราเองผู้อื่นหรือตลอดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมเนี่ยรวมๆแล้วถ้าเราดูจากงานวิชาการถ้าเราดูจากปรากฏการณ์ทั้งหลายแหล่ว่าคนดีเป็นอย่างไรความดีเป็นอย่างไรเนี่ย ถ้าในเชิงวิชาการเราก็จะเห็นภาพลักษณะแบบนี้แหละประการที่หนึ่ง ความดีหรือคนดีนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความรู้คุณมีความเข้าใจเรื่องความดีเป็นประการไรคุณก็ตัดสินคุณก็วิพากษ์คุณก็วิจารณ์ไปตามนั้นส่วนประการที่สองขึ้นอยู่กับว่าเกณฑ์สากลหรือคนส่วนใหญ่ว่าอย่างไรเราก็ว่าไปตามนั้นประการที่สามไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองว่ามีความรู้หรือมีความเข้าใจอย่างไรหรือเกณฑ์สากลหรือคนส่วนใหญ่ว่าอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขในสถานการณ์ตอนนั้น ถ้าเหตุการณ์เปลี่ยนไปเงื่อนไขของการวินิจฉัยว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีอะไรคือความดีอะไรคือคนดีนั้นก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยฉะนั้นทุกท่านครับ นี่คือภาพของความคิดเห็นภาพของความรู้ความเข้าใจกับคนดีหรือความดีแล้วทุกท่านคิดเห็นประการไรว่า ความดีคนดีที่แท้จริงควรเป็นอย่างไรเพราะทุกวันนี้ในสังคมเราเนี่ยเราพยายามจะแสวงหาคนดีเราพยายามจะบอกว่าอะไรคือดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีเมื่องานวิชาการเมื่องานวิจัยเมื่อหลักการหลักเกณฑ์ในภาพกว้างของสังคมโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเราจะตัดสินว่าอะไรคือดีอะไรคือความดีเนี่ยมันก็จะมีภาพอยู่3ภาพนี้แหละแล้วทุกท่านเวลาท่านจะวินิจฉัยเวลาท่านจะบอกแล้วท่านใช้เกณฑ์อะไรเป็นเครื่องตัดสินท่านใช้เกณฑ์ที่1เป็นอัตวิสัยท่านใช้เกณฑ์ที่2เป็นปรวิสัยหรือท่านใช้เกณฑ์ที่3เป็น สัมพัทธนิยม แต่เท่าที่ผู้พูดเองได้เห็นอยู่ใน สังคมในปัจจุบันนี้ยอมรับความจริงว่า แม้กระทั่งตัวเราเองผู้อื่นหรือตลอดถึงสังคมโดยรวมเนี่ย เวลาเราเห็นว่าอะไรคือคนดีใครคือคนดีหรือความดีเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าเราเอางานวิชาการเอาหลักการหลักเกณฑ์ ที่เราพร่ำเรียนกันมาใน3ตัว3หลักการเมื่อสักครู่มาจับวางนี่จะเห็นเลยภาพเลยครับว่ามันมีทั้ง3อย่างที่เป็นปรากฏการณ์มันมีทั้งเรื่องของว่าทำไมคุณบอกว่าคนดีทำไมคุณบอกว่าความดี เขาก็ใช้เกณฑ์ทั้งเรื่องความรู้ความเข้าใจของตัวเองเข้าไปตอบเข้าไปตัดสินในขณะเดียวกันเขาก็มองไปที่ว่าเกณฑ์สากลว่าอย่างไรหรือสังคมโดยรวมว่าอย่างไรก็เป็นเครื่องมือในการตอบเช่นเดียวกันตลอดถึงว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ด้วย แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงคนดีเวลาเราพูดถึงความดีนั้นเป็นอะไรที่ตอบยากมาก จริงอยู่ผู้พูดเองพูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าคนดีหรือความดีนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายแต่เวลาเราเผชิญอยู่ในสถานการณ์จริงๆเวลาเราอยู่หน้างานเวลาเราเจออย่างเช่นกรณีเวลาเราเจอญาติพี่น้องหรือคนรู้จักกันหรือคนที่รักเกิดปรากฏการณ์ที่ผู้อื่นวินิจฉัยว่าไม่ดีหรือเลวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราคิดเห็นเป็นประการไรเวลาเราจับเงื่อนไขของหลักเกณฑ์3ประการนี้เข้าไปแทรกก็จะเห็นภาพเลยครับว่าการตัดสินว่าคนดีคือใครหรือความดีเป็นอย่างไรมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านครับว่าคือแม้ว่าเกณฑ์ตัดสินความดีคนดีว่าเป็นอย่างไรนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายหรือเป็นเรื่องที่ยากแต่ท้ายที่สุดแล้วในชีวิตจริงๆของเราเราเองคงหนีไม่พ้นทุกครั้งที่เราตัดสินใจทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตตราบเท่าที่เรายังไม่ตายหรือแม้กระทั่งเราตายไปแล้วเราก็ยังจะต้องตัดสินว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีอยู่ดีเพราะทุกครั้งที่เราตัดสินว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีความเป็นคนดีความเป็นคนไม่ดีก็จะติดตัวเราไปด้วยแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเหมือนที่งานวิชาการงานวิจัยดังกล่าวที่บอกว่าเรื่องการ ดีหรือไม่ดีคนดีหรือไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ cause and effect ก็คือเป็นเรื่องของเหตุและผล หรือเป็นเรื่องของเหตุกับผล ฉะนั้นเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราคิดอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราพูดอะไรก็แล้วแต่ล้วนเป็นมรรคและผลที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการคิด กระบวนการพูดและกระบวนการทำของคนเรา ฉะนั้นการที่เราจะวินิจฉัยคนอื่น การที่เราจะว่าร้ายคนอื่น การที่เราจะบอกว่าคนอื่นไม่ดี อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพึงสำรวมระวัง เพราะว่า ใน สมัยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโลกแห่ง โลกเสมือนจริงที่เราเรียกกันว่าโลกผ่านโซเชียลมีเดียผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ การที่เราจะแชร์ การที่เราจะวิจารณ์วิพากษ์การที่เราจะเสนอความคิดเห็นว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดี นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก มันอยู่ที่ว่าเราจะ พิมพ์อย่างไรเราจะจิ้มอย่างไร มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่เราจะตัดสินใครว่าดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องที่รวดเร็วเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ทุกครั้งที่เราวินิจฉัยทุกครั้งที่เราตัดสินนั้นเราใช้เกณฑ์หรือเราใช้เงื่อนไขอะไร 3 ข้อที่ผู้พูดนำเสนอไปตั้งแต่ต้น ท่านใช้อะไรเป็นเครื่องมือตัดสิน หรือว่าจริงๆแล้วท่านใช้รวมๆอันนี้ก็ต้องฝากทุกท่าน แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความดีก็ยังสำคัญอยู่เสมอ แต่การที่เราจะวินิจฉัยว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีนั้น ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ก็ขอธรรมสวัสดี